สวัสดีค่ะ ขออนุญาตส่งความสุข คลายความทุกข์และเล่าเรื่องราวจากหน้าไพ่ เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางจากจักรวาล สานต่อข้อสงสัย แบ่งปันความสุขใจให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนทุกท่านจากใจจริงนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานความลับในใจ ปมในใจของคนขี้อิจฉาคุณ เขาปิดบังอะไรนะคะ ให้นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะคะ เฉพาะเจาะจงไปเลยกันทีเดียวเชียวนะ ตรวจสอบลัคนาราศีแล้วก็พลังงานของคุณและเขาคนนั้นนะคะ มาราศีเมษราศีพิจิก ซักซิทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ วิโก้ราศีกันธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ลิบบ้าราศีตุลธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟนะคะ แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ วิโก้ Water ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ อคอเรียราศีกุมธาตุลม แล้วก็วีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 4 7 17 9 23 24 3 6 11 5 16 แล้วก็ 19 นะคะ ก็บอกไว้เลยว่าพลังงานของคนขี้อิจฉาเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่เรียกว่าของคนที่เขาไม่ได้ขัดเกลาความรู้สึกจิตใจของตัวเขาเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีกิเลสหนานะคะ แล้วก็ <laughs> ปัญญาน้อยหน่อยนะคะ ไม่เคยเปิดใจ ไม่เคยรับรู้นะ ไม่เคยสงสารคนอื่น ไม่เคยมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ คนเหล่านี้จะเป็นพลังงานของบุคคลที่ขาดแคลนนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีน้อยกว่าเรา แล้วเขาก็เกิดความอิจฉาเรานั่นแหละนะ จริงๆแล้วเขาควรที่จะไปอิจฉาคนที่แบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาศาล อย่างเช่นคุณทักษิณนะคุณประยุทธ์อย่างเงี้ยนะ คุณประวิตรอย่างเงี้ย ควรจะไปอิจฉาคนเหล่านั้นดีกว่านะ ไม่ใช่มาอิจฉาเรา ซึ่งนะคะ เราก็เป็นประชาชนตาดำๆคนหนึ่งนะ ที่ดิ้นรน แล้วก็เหมือนกับทำงานหากินอะในรูปแบบของการที่แบบสุจริตนะคะ ความรู้เราก็ไม่ได้มีมากนักอะไรเงี้ย ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันนะคะ ฉะนั้นไม่ควรที่จะสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตปัจจุบันของคนเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนขี้อิจฉานะคะ คนที่เขามีความลับนะคะ จริงๆแล้วจิตใจของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราพอที่จะให้อภัยเขาได้ไหม นะคะ เห็นอกเห็นใจกันได้ไหม ทำงานร่วมกันได้ไหม นะคะ หรือว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะ มีความที่แบบเธอมันจะเยอะเกินไปแล้ว เธอบั่นทอน เธอก้าวก่ายชีวิตฉันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็ไม่ไหวจริงๆสำหรับพลังงานบางอย่างนะคะ ของคนขี้อิจฉาเนี่ย คือมันแบบมันก้าวก่ายชีวิตนะคะ แล้วมันก็บั่นทอนจิตใจ แล้วมันก็คอยกลั่นแกล้ง นะคะ แล้วก็รวมหัว รวมกลุ่มกันเงี้ย คือมันไม่ไหวจริงๆนะคะ ถ้าเจอคนขี้อิจฉาแบบนี้คือเรียกว่านะคะ กลุ่มนะคะ เป็นฝูงเลยทีเดียวเชียวนะ ก็ไม่ไหวนะคะ เราจะต้องรับมือยังไง มีตัว H U S K D dog V R L I O C W นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ยเนาะ กดพอสหยุดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบพลังงานนะคะ คือพลังงานแบบนี้มันเป็นพลังงานที่เป็นบัวใต้ตม นะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อแบ่งปันกับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ เรียกว่าไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พอเห็นคนอื่น พอเห็นคนนะคะ ที่เขาไปอิจฉาเนี่ย คือแบบจะมีโอกาสดีๆนะ มีโชคมีลาภบ้างแหละ นะ สวยกว่าบ้างแหละนะคะ รวยกว่าดีกว่าเก่งกว่าบ้างแหละเนี่ย มันจะเกิดความอิจฉา แล้วก็มันจะเกิดการบูลลี่ นะคะ นี่แหละ พลังงานของคนขี้อิจฉานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อน ว่าทำไมนะคะ คนขี้อิจฉาเนี่ยเขาถึงมีปัญหากับคุณนะคะ ก่อนที่เราจะไปล้วงความลับนะคะ มีประเด็นอะไรกัน ประเด็นของคุณและเขานะคะ 5 6 7 8 9 10 ประเด็นของคุณและเขา5เหรียญนะคะ มันมีพลังงานของคนที่แบบตกทุกข์ได้ยากอะนะ คือแบบเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน เครียดนะคะ ปัญหาส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะคะ เป็นการวางแผนการเงินของตัวเขาที่มันผิดพลาด วางแผนชีวิตที่มันผิดพลาด ล้มเหลวนะคะ คือทุกคนมันมีปัญหากันหมด เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่นะคะ ทุกคนจะมีความพยายาม มีความอดทนนะ มีความมุมานะอุตสาหะในการดิ้นรน นะ แต่ละคนแตกต่างกันไปนะ เจอแรงกดดัน เจอในเรื่องของปัญหาชีวิตนะคะ มากมายแตกต่างกัน นะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา ฉะนั้นนะคะ เมื่อคุณมาเจอคนที่มีพลังงานที่เหมือนตัวเขาคิดว่าเราเนี่ย เก่งกว่า ดีกว่า รวยกว่า ฉลาดกว่า นะคะ โชคดีกว่านะคะ ก็จะเกิดพลังงานของความที่แบบรู้สึกเปรียบเทียบ น้อยเนื้อต่ำใจว่าในโชคชะตา นะคะเวรกรรมอะไรของฉันที่ฉันเกิดมาลำบากยากเข็ญที่ฉันเกิดมาไม่เก่งไม่สวยรูปร่างอ้วนเตี้ยนะคะหรือว่าดำ หรือว่าหน้าตาไม่ดี นะคะแล้วก็นะมีปัญหาชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยคือแบบมันมีแรงกดดันนะของเขาอยู่แล้วแต่นะการบริหารจิตใจการ ความคิดของเขาสติปัญญาของเขาในการจัดการความรู้สึก มันอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะคะแต่คือแบบ บางทีนะคะเราก็เหมือนเจอปัญหาเหมือนกันแหละนะคะแต่เราไม่แสดงออกหรือว่าเราไม่ได้เก็บนะคะชีวิตของเรานะคะเอาเวลาส่วนตัวของเราไปผูกติดอยู่กับอดีตอย่างเงี้ยนะคะบางคนบางท่านก็คิดได้แต่บางคนบางท่านก็คิดไม่ได้ นะคะมันก็จะมีความแตกต่างกันว่า นะคะการที่เราไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อคนอื่นเนี่ย คือการที่ไม่ผูกจิตอาฆาตกับคนอื่นไม่อิจฉาริษยาคนอื่นแล้วก็ทำของเราไปเราตั้งใจทำงานของเราไปทำดีของเราไปสุดท้ายแล้วนะความดีมันก็จะสนับสนุนส่งเสริมเรานั่นแหละ นะการใช้ชีวิตของคุณ นะคะเป็นไปในรูปแบบของการที่คุณเหมือนเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์ ปัญหาชีวิตเนี่ยคุณมักที่จะเรียนรู้แล้วก็เหมือนกับเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตเข้าใจในปัญหาของชีวิตที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ฝ่าฟันแล้วก็อดทนแล้วก็นะใช้สติปัญญาในการตัดสินใจหรือว่าอะไรที่มันเหมือนกับว่าบังคับไม่ได้อะมันก็ต้องปล่อยไปตามโชคชะตา นะคะหรือว่าถ้าเหมือนกับตัวเราเนี่ยไปเจอในเรื่องของวิบากกรรมอะไรบางอย่างบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างปัญหาชีวิตนะคะคุณสามารถจัดการปัญหาชีวิตของคุณได้นะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกได้บริหารนะวุฒิภาวะอารมณ์ความรู้สึกได้เป็นอย่างดีแต่คนที่อิจฉาเนี่ย เขา นะคะหาทางออกของชีวิตเขาไม่เจอนะคะถ้าเขาเห็นใครดีกว่าเด่นกว่ามีความสุขกว่านะเขาก็เกิดความอิจฉาแหละ ชีวิตเขาไม่มีความสุขนะคะเขาจัดการบริหารอารมณ์ความคิดความรู้สึกของเขาไม่ได้นะคะเขาไม่สามารถจะหลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมตรงนั้นได้ นะคะเขาเจ็บปวดเสียใจเขาทุกข์ทรมานนะเกี่ยวกับปัญหาการเงินเอ่ยนะยิ่งคิดนะยิ่งวิตกกังวลยิ่งเครียด ยิ่งดึงชีวิตของเขาให้ตกต่ำนะคะทำให้คนเหล่านี้เหมือนหาทางออกในชีวิตไม่ได้อะนะคะการจัดการชีวิตมันแตกต่างกันนะคะคือทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดแม้กระทั่งคนรวยคนที่เขามีมากๆเขาก็ยังมีปัญหาชีวิตของเขาเลย นะคะแต่นะคะเมื่อเรามีปัญหาเรื่องการเงินแล้วนะคะเราก็ต้องแก้ไขปัญหาการเงินนะโฟกัสที่การเงินนะความรักนะคะมีปัญหาความรักก็ต้องโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองจะทำยังไงให้นะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันดีขึ้นนะคะไม่ใช่ไปบั่นทอนไม่ใช่ไปอิจฉาไม่ใช่ไปเหมือนกับกลั่นแกล้งคนอื่นให้เขาตกต่ำเหมือนเรามันไม่ใช่อันนี้มันคือ การแก้ไข ที่ผิดๆนะคะฉะนั้น เหมือนกับว่าให้รับรู้เลยว่าคนที่เขามาอิจฉาเราคนที่เขามากลั่นแกล้งเราบูลลี่เราเนี่ยคือคนที่เขาไม่มีความสุขในตัวเขาเลยเขาไม่สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของเขาได้ นะคะ ชีวิตของเขามืดบอดอะชีวิตของเขาที่วนเวียนอยู่แต่ในถ้ำอะเขาหาทางออกไม่ได้นะคะเจ็บปวดทุกข์ทรมาน นะคะ เรามาดูกัน พลังงานของความลับในใจ นะของปมในใจของคนที่อิจฉาคุณ เขามีปมในใจเรื่องอะไรนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยอาจจะมีความโดดเด่นดูดีมีความสุขมากกว่าเขา นะคะ คือเขาเห็นนะ ในสิ่งที่เขาเห็นในสิ่งที่เขาสัมผัสนะมองคุณแล้ว เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณดีกว่าเขานั่นแหละนะคะ ปมความลับในใจของคนที่อิจฉาคุณนะเป็นพลังงานของใครเอ่ย มาดูซิว่า พลังงานของ คนที่มีปมความลับในใจเนี่ยเป็นพลังงานของใคร7 เหรียญเป็นพลังงานของคนที่รอความรักอะนะคะ รอความรักนะโหยหาความรักความเมตตา นะคะ ประมาณที่แบบเดอะมูนเศร้าใจ นะคะ เมื่อไหร่ ประมาณที่แบบว่าอาจจะคิดถึงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อดีตเก่าก็ได้ คิดถึงคนที่เขารักมากๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะโฟกัสในชีวิตของตัวเองแล้วเพื่อที่จะให้ลืมคนคนหนึ่ง นะคะ เป็นพลังงานของผู้ชายก็ได้นะ ที่เขาเคยหลงรักคุณมากๆก็ได้ แล้วคุณอาจจะไม่สนใจเขา นะหรือว่าคุณไปใช้ชีวิตที่มีความสุขและคุณไปเริ่มต้นใหม่และคุณไปโฟกัสชีวิตของตัวเองนะคะมีงานมีการทำมีความสุขนะคะแต่คนคนนี้มันเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่ใช่อิจฉาในรูปแบบของการที่ อิจฉาแบบเพื่อนร่วมงานเงี้ยไม่ใช่ มันเป็นพลังงานของการอิจฉาที่ เขามองว่าคุณอะ คือทำไมถึงไม่รักเขา ทำไมถึงไม่สนใจเขาทำไมถึง ไม่รอเขาประมาณเนี้ยทำไมถึงไปมีชีวิตที่ดีจังเลยทำไมถึงลืมเขาได้ล่ะ อารมณ์นี้นะคุณไป มีชีวิตที่ดีไปสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง ไปเหมือนกับว่าสร้างอนาคตให้กับตัวเอง นะใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วนะคะแต่เขาไม่สามารถเติมเต็มชีวิตของเขาได้ คือคนที่รักคุณเนี่ยพลังงานของคนที่รักคุณ นะคะเขาไม่สามารถเติมเต็มชีวิตของเขาได้ คือมันเหมือนกับว่าถ้าเขาขาดคุณเนี่ยนะคะเขาไม่มีแรงที่จะไปทำอะไรไปโฟกัสการเงินเลยนะคะเหมือนกับความรู้สึกของเขาอนาคตของเขาฝากไว้ที่คุณเลย นะคะประมาณนี้มันเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่คลั่งรักคุณสุดๆเลยนะคะถามว่าเขาอิจฉาไหมก็อิจฉาที่คุณแบบ ลืมเขาได้ประมาณนี้ทำไมคุณถึงลืมเขาได้ล่ะทำไมคุณถึงไม่รักเขาไม่โฟกัสที่เขาเป็นพลังงานของคนที่รักคุณนั่นแหละหรือว่าคุณเคยรักเขาก็ได้คุณเคยเป็นแฟนกับเขาแต่งงานกับเขาแล้วก็เป็นพลังงานของ เพื่อนร่วมงานนะคะสังคมรอบข้าง ที่มีพลังงานของ การที่รู้สึกว่าชีวิตของคุณนะประสบความสำเร็จมีอิสระนะคะเป็นคนเข้มแข็ง กลั่นแกล้งยังไง <laughs> นะเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมงานนะสายงานเดียวกันเลยกลั่นแกล้งยังไงแซะยังไง นะก็ไม่ได้สามารถที่ทำให้คุณเหมือนกับล้มเลิกความตั้งใจได้ในเรื่องของการทำมาหากิน นะคะหรือว่าเหมือนกับว่าคอยที่จะกลั่นแกล้งให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานคุณก็ยังนะคะหลั่นล้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะคะแล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะมันเหมือนกับว่าคนเหล่านี้วางแผนอะ รวมหัวกันกลั่นแกล้งคุณให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่านะคะเจอกลุ่มสังคมที่แบบไม่อยากจะเห็นคุณมีความสุขนะไม่อยากจะเห็นคุณร่ำรวยไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ก็เลยกลั่นแกล้งนะคะไม่ให้คุณได้รับรายได้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะให้คุณเปลี่ยนงานตกงานออกงานนะคะ กลุ่มเพื่อนร่วมงานเนาะ แล้วก็พลังงานของ The Temperance นะพลังงานของการที่คุณนะคะไปหยิบจับธุรกิจการงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำให้คนเหล่านั้น ที่รู้สึกว่าคุณนะคะสงสัยทำบุญมาดีอ่ะประมาณเดียวว่า มีบุญเก่าหนุนนำนะคะไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนสนับสนุนนะคะนับหน้าถือตาคนที่อิจฉาคุณก็เลยรู้สึกต่ำต้อยด้อยที่แบบไม่สามารถกลั่นแกล้งคุณได้ทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานแต่ก็ยังสามารถที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างมีความสุขนะคะการเงินไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าคุณอาจจะทำอาชีพหลายอย่างหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานก็ไปเจอบริษัททำงานที่มั่นคง นะคะก็รู้สึกว่าทำให้คนที่อิจฉาคุณที่กลั่นแกล้งคุณนะทำให้คุณเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานรู้สึกแย่นะคะแล้วก็ผลเสียก็คือนะ เพื่อนร่วมงานนะบางครั้งก็เจอเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างที่เหมือนรู้ว่าคนคนนี้ชอบอิจฉาคุณกลั่นแกล้งคุณทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานเขารู้สึกผิดนะคะเหมือนหัวหน้ารู้เลยว่านะคนคนนี้นะที่แบบเป็นคนที่ปากมากนะเป็นคนที่แบบชอบพูดมาก นะคะชอบพูดนะคะแซะหรือว่าทำให้ คุณหรือว่าคนอื่นๆเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานเพราะว่าคำพูดของเขานะเขาเป็นคนพูดแรงเป็นคนที่แบบข่มขู่คนอื่นนะคะซึ่งหัวหน้าก็รู้สุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็อาจจะโดนดุโดนว่าหรือว่าโดนสังคมบุคคลรอบข้างรู้นะว่าเขาเป็นคนนะปากเสียปากมากนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานเนาะ มาดูกัน ความลับในใจ ของคนที่อิจฉาคุณนะคะเขามีความลับอะไร นะอันนี้คือจะเป็นพลังงานของเขาแหละ ว่าความลับแล้วก็ปมในใจอะนะที่เขาปิดบังคนอื่น นะคะการที่เขาเป็นคนขี้อิจฉาแบบเนี้ยเป็นเพราะอะไรเขาปิดบังอะไรเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะคะความลับของคนคนนี้นะคะ ความลับของเขา8ดาบโอ้เขาไม่บอกใครเลยนะคุณ เขามีความลับเขามีปัญหาส่วนตัวเนี่ยเขาเก็บเงียบไว้คนเดียวเลยไม่บอกใครเลยนะคะเหมือนคิดอยากจะแก้ไขปัญหาเองมันเป็นความลับที่นะเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆในการหมุนเงินนะคะในการที่แบบว่าจะต้องนะ อาจจะเป็นสภาวะหนี้สินการเงินเก่าๆที่มีปัญหามาแต่ดั้งเดิมนะคะสภาวะที่แบบว่าเงินขาดมือก็ได้ แล้วเขาก็คิดเหมือนกับอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะแต่ทำไม่ได้ เหมือนเขา เรียกว่าอาจจะมีการที่จะต้อง ใช้จ่ายนะกับคนในครอบครัวของเขาพ่อแม่ของเขา นะคะความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละนะคะจะต้องเหมือนกับว่าไปจ่ายหนี้จ่ายสินให้ครอบครัวหรือว่า ใช้ร่วมกันนี่แหละนะจะเป็นปัญหาหนี้สินเก่าๆนะที่มันติดตัวเขามา เพราะว่านะคะมันเป็นเหมือนเวรกรรมมันเป็นเหมือนรายจ่ายนะเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะคะที่มันพรุงพลังอาจจะมีมากกว่า1เครดิตก็ได้นะที่เขาจะต้องจับจ่ายหรือว่านะคะมีในเรื่องของการทวงหนี้ นะในเงินเก่าๆหรือว่าเขาอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ได้นะเขาปิดบัง นะคุณอยู่นะมีสภาวะในเรื่องของการหมุนเงินเงินขาดมืออะไรเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เขาเครียด นะคะกดดันเก็บกด แล้วก็นะความลับของคนขี้ฉา เขาเหมือนกับว่าเขาทำทุกอย่างเลย นะเขาเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะในเรื่องของการที่ทำงาน นะคะ ดิ้นรน สร้างครอบครัวนะคะเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะประมาณที่ไต่เต้าให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะในอาชีพการงานนะที่มันเหมือนกับว่าจะต้องขยันจะต้องมีชื่อเสียงจะต้องมีความสำเร็จนะถ้าหากเขา เหมือนมองว่าคุณเป็นคู่แข่ง ถ้าในกรณีที่มีการที่ทำงานสายอาชีพเดียวกันนะจะเป็นคนที่เหมือนกับ พยายามที่จะ ขยันพยายามที่จะทำให้หัวหน้า นะเล็งเห็นผลงานของเขานะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเขานะคะเขาจะเหมือนกับขันอาสานะรับทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าขยันขันแข็งต่อหน้านะคะแต่เหมือนกับว่าคือเขาทำมานานแล้วแหละ อาจจะเหมือนกับว่า อยู่มานานแล้วทำอาชีพนี้มานานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้าเลยนะพอคุณอาจจะเข้ามาทำงานใหม่แล้วคุณได้รับความเอ็นดูนะได้รับความรักความเมตตาจากหัวหน้าเนี่ยก็เลยทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้คุณนะคะอิจฉาคุณ นะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าคุณได้รับคำชื่นชมจากบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงาน คุณโดดเด่นนี่แหละนะด้วยชื่อเสียงของคุณด้วย นะคะ ปมในใจของเขาคือเขาอยากจะได้รับคำชื่นชมเหมือนกันกับคุณ แล้วก็นะคะ Knight of Swords ปมในใจของคนขี้อิจฉา นะคะ ความลับในใจของเขา เขา เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกร้องความสนใจนะ เป็นคนชอบเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนนะคะ เป็นคนที่แบบชอบนะเรียกเพื่อนๆนะมารวมกลุ่มรวมหัวกันพูดซุบซิบนินทาใครก็ได้อะเป็นประมาณที่แบบเป็นหัวโจก นะคะ นำเพื่อนๆให้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ด้วยความรู้ด้วยสิ่งที่เขารู้มาเนี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องราวของชาวบ้านนะคะ ความรักของชาวบ้านก็ได้นะคะ ชีวิตของชาวบ้านเนี่ยนะจับกลุ่มคุยกันกับเพื่อนๆนะเป็นหัวโจกเลยแหละ ที่จะเหมือนกับว่านำเพื่อนๆมาคุยซุบซิบนินทากับคนอื่น เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจฉันเป็นหัวโจกนะนินทาคนนั้นคนนี้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะด้วยคำพูดของเขานะคะสนุกปากไป ประมาณที่แบบฉันเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล นะเพื่อนๆรักฉันเพื่อนๆแบบต้องมารวมกลุ่มนะมาฟังฉันคนเดียวอารมณ์นี้นะชอบเรียกร้องความสนใจนะคนขี้อิจฉา แล้วก็เขา แต่งงานมีครอบครัวแล้ว เขามีการคิดอยากจะวางแผนลงทุน หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะกับชีวิตของเขาในเรื่องของการเงินในอนาคตข้างหน้าของเขาในเรื่องของการที่เหมือนลงทุนไปแล้วขาดทุน หรือว่าเขาเป็นคนที่เสี่ยงโชค แล้วไม่เคยมีโชคลาภเลย นะไม่เคยแบบมีโชคลาภเลยไม่เคยมีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตเขาเลย นะไปบนบานศาลกล่าวไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไม่เคยได้ นะคะเหมือนทำบุญไม่ขึ้นเหมือนมีเวรกรรมเยอะนะคะกรรมก็เกิดมาจากปากเขานั่นแหละ กรรมก็เกิดมาจากนะคะการกระทำของเขานั่นแหละ คือแม้เขาจะทำบุญสุนทานใจดีนะคะกับคนอื่นนะบริจาคเงินอะไรก็แล้วแต่ แต่กรรมที่เขาสร้างทุกวันทุกวันคือการนินทาคนอื่น นะคะการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นการพูดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจนะมันกลบเกลื่อนบุญกุศลที่เขาทำหมดเลยปาฏิหาริย์ในเรื่องของการเงินก็เลยไม่เกิดขึ้นกับเขาเลยนะคะนี่คือปมในใจของเขาคือเขาไม่เคยถูกหวยเลยคุณถ้าคุณเป็นคนที่มีโชคมีลาภเขาก็จะอิจฉาคุณนะคะเพราะว่าเขาไม่เคยมีโชคมีลาภเลยจ้ะ นะ และปมในใจของคนขี้อิจฉา The Star in Reverse เขาไม่สวย เขาไม่โดดเด่นไม่ดูดีเขาคิดบวกไม่เป็นเขานะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มองในเรื่องของการที่ นะคะมองในเรื่องของการทำงานมองในเรื่องของการที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง ตรงไปตรงมานะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนตรงเป็นคนจริงนะเขามองว่าการตรงของเขาการคิดตรงๆนะคะ พูดจาขวานผ่าซาก นะใช้อำนาจนะใช้การตัดสินใจของเขา The Emperor ยังมาขยาย Devil อีกอะ คือแบบเป็นคนที่มองว่าตัวเองเนี่ยนะคะ พวก narcissist นะคะเป็นกลุ่มของคนที่คิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีนะคะเก่งฉลาดกว่าคนอื่นนะมีอิทธิพล นะคะถ้าเป็นหัวหน้างานคือบ้าอำนาจ นะบ้าคำสั่งออกคำสั่งนะเธอต้องเชื่อฟังฉันอารมณ์นี้นะกดขี่ข่มเหงคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ไม่เชื่อฟังใครไม่สนใจใครนะไม่สงสารใครนะตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเองด้วยความรู้สึกของตัวเองฉันรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีฉันไม่ชอบฉันรู้สึกว่าคนนี้นะไม่ตรงไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ ตัดสินโดยแบบใช้สายตาใช้ความรู้สึกอคติ ต่อคนอื่น นะคะ 100% เลย นะคะตัดสินคนอื่นโดยความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะเป็นพวกที่ชอบออกคำสั่งบ้าคำสั่ง บ้าอำนาจนะคะ เหมือนกับว่าไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่มีความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อแบ่งปันคนอื่นนะคะเป็นคนที่แบบ ถ้าเห็นคนสวยคนหล่อก็จะเกลียดนะคะก็ฉันไม่สวยก็ฉันไม่หล่อ นะคะประมาณที่แบบจะเข้าข้างคนหน้าตาไม่ดีนะแต่ถ้าแบบคน หน้าตาดีที่เขาคบด้วยเนี่ยนะประมาณที่แบบเป็นคนโชคดีเขาก็อิจฉาในใจลึกๆนะถ้าแบบว่าจะไปอิจฉาแบบ โจ่งแจ้งเดี๋ยวมันจะรู้ตัวนะเดี๋ยวมันจะพลอยเกลียดฉันไปด้วยอารมณ์นี้เดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนคบแต่ก็คบอยู่ในใจแต่มีความคอมเมนต์ในใจ นะแต่ถ้าไปเจอคนที่เก่งในเรื่องของการงานนะความรู้ความสามารถนะคะประมาณที่แบบว่าอาจจะไม่กล้าแสดงออกแต่ก็อิจฉาลึกๆในใจนี่แหละนะปมในใจคือแบบคนเหล่านี้นะคะคือ เขามีความคิดความรู้สึกที่ ไม่มีความเมตตาต่อคนอื่นมากๆนะคะ มันคืออคติในชีวิตมันคือปมในชีวิตเลยที่เขาไม่เคยได้รับโอกาสดีๆ นะคะไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ศรัทธาต่อความดีไม่เชื่อมั่นไม่ละอายต่อบาปนะคะไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่อยู่ในศีลในธรรมเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะเป็นคนที่มีความทุกข์เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ยอมรับความจริง นะคะว่าตัวเองเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะไม่เชื่อไม่ยอมรับความจริงว่านะคนอื่นวิจารณ์ตัวเองเนี่ยนะคือวิจารณ์ไม่ได้หรอก นะแต่ถ้าแบบตัวเองไปวิจารณ์คนอื่นให้เจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยได้ นะคะไม่ดูคำพูดของตัวเองนะ แซะคนอื่นเนี่ยนะคือแบบก่อเวรก่อกรรมทั้งที่คนอื่นก็นั่งเฉยๆเนี่ยมันก็มี นะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงนะ The Hangman ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนไม่ดีแต่ฉันไม่ยอมรับ นะคะ คือประมาณที่แบบว่าทำให้ตัวเองมีความสุขสบายใจอะนะคะดื้อๆนะคะประมาณที่เรียกว่า หน้าด้านหน้ามึนหน้าทนไปเลยอะตัดสินคนอื่นด้วยความรู้สึกของตัวเอง แต่ถ้ามีพรรคพวกที่มีนิสัยเหมือนกันกับเขาเนี่ย จะรวมกลุ่มนะจะรวมกลุ่มเป็นก้อนเมฆที่ดำทะมึนมากนะคะกลุ่มคนเหล่านี้น่ากลัวมากๆ ฉะนั้นถ้านะคะหลีกได้หลีกห่างได้ห่างนะคะพวกที่เป็น narcissist พวกที่ใช้ความรู้สึกของตัวเองความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ นะคะอยู่ไปเราก็เหมือนกับว่าเราสู้เขาไม่ได้หรอกนะคะเดี๋ยวเขาจะรวมกลุ่มนะคะรุมทึงเราเหมือนอีแร้งอะ <laughs> นะคะ เราไม่ใช่ซากศพนะแต่เราเป็นอาหารสดที่แบบ อันโอชะของอีแร้งเลยแหละนะอีแร้งมันชอบกินสดๆนะจริงๆแล้ว นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะถ้าเราเจอพลังงานแบบนี้เราต้องทำยังไงอ่ะขอไพ่แนะนำหน่อย คืออยากจะให้นะมีความรู้สึกที่พยายามที่จะอดทนให้มากที่สุด เข้าใจเขานะคะ คือบางทีคนเหล่านี้อาจจะทำให้เรานะจากกลายเป็นคนดีกลายเป็นคนตลบตะแลงได้นะ ในคำพูดนะชื่นชมสรรเสริญยกยอปอปั้นเขานะคะเอ็นดูเขา นะคะแล้วก็สงสารเขาโดยการที่แบบ หยิบยื่นนะยิ่งเขาโกรธยิ่งเขาเกลียดเราเรายิ่งให้ นะคะแต่ให้ในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ทำให้เรารู้สึกแย่นะให้แล้วก็ไม่หวังผลด้วยนะอย่าไปหวังผลอย่าไปคิดว่าคนเหล่านี้จะให้อะไรกลับคืนมานะอย่าไปใส่ใจนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือมันเหมือนกับเป็นโชคชะตาเป็นเวรกรรมนี่แหละให้เราต้องเจอคนเหล่านี้ นะแล้วก็เหมือนกับว่าให้อภัยเขา นะคะแล้วก็ไม่ต้องไป รู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมถึงเป็นเวรกรรมของฉันล่ะทำไมฉันต้องมาเจอคนแบบนี้ล่ะ นะคะ ประมาณนี้แหละนะคือแบบเจออะไรที่มัน บั่นทอนจิตใจแล้วมันรู้สึกแย่มากๆนะคะคือให้อย่างเดียวแหละ ให้เท่านั้นที่จะทำให้คนที่อิจฉาเขารู้สึกละอายไปเองนะถ้าเขาไม่รู้สึกก็แล้วแต่เขาเลยนะคะ <laughs> ชาตินี้ก็ไม่ต้องนะคะประสบพบเจอความสุขความสมหวังหรอกนะคะถ้าแบบให้ซะขนาดนี้แล้วก็ยังรู้สึกแบบไม่รู้จักสำนึกบุญคุณอะไรเงี้ยนะไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าให้ทานเนาะการเป็นผู้ให้จะเป็นผู้ที่ได้รับสิ่งดีๆเสมอนะคะฟังเพื่อไปกันเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ